สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ วันนี้มีทีมโฆษกนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งท่านนะครับก็ขอต้อนรับนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับท่านรองโฆษกนะครับน้องอ้นทิพานันท์นะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้มีการ ทักทายกันนะครับในช่วงท้ายแต่ในเบื้องต้นนะครับขออนุญาตที่จะแจ้งในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับการประชุมในวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะประชุม ก็ได้มีการ พูดถึงนะครับในเรื่องของการประชุมสบคที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการที่ประชาชนยังคงต้องยึดในเรื่องของการที่จะต้องดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำชับต่างๆนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะต้องติดตามเรื่องของการพัฒนาไวรัสโควิด -19 ที่กลายพันธุ์มาเป็นสายพันธุ์ย่อยอื่นๆแล้วก็มอบหมายให้ทางด้านกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่จัดส่งอาหารนะครับเรียกว่าเป็นไรเดอร์ในปัจจุบันซึ่งมีการดำเนินงานอย่าง ทั่วไปอยู่แล้วที่เราทราบกันดีอยู่นะครับก็ขอให้ ในหน่วยงานนะครับช่วยดูแลรวมถึงให้ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแลในเรื่องของการกำจัดขยะติดเชื้อด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้ที่ท่านนายกได้มีความห่วงใยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ มี ฝนนะครับแล้วก็มีน้ำหลากมาพอสมควรก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ดูแลอย่างใกล้ชิดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับจะต้องเร่งระบายน้ำซึ่งก็ได้กำชับนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงกลาโหมแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงตำรวจทหารให้ช่วยประสานสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็ตามจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของเส้นทางการคมนาคมนะครับทั้งถนนสะพานพื้นที่สาธารณะต่างๆที่เกิดการชำรุดเสียหายนะครับให้กลับสู่สภาพพร้อมใช้เพื่อลดผลกระทบของพี่น้องประชาชนให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ต่อมานะครับเข้ามาในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีนะครับขออนุญาตที่จะ แถลงในส่วนของผมเนี่ย3ส่วนนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติงบปี 65 นะครับซึ่งก็เป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อดำเนินการตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับวงเงินทั้งสิ้นประมาณ 2,923 ล้านบาทเศษ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวข้องกับทางด้านประกาศของกรมสรรพสามิตนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขการรับสิทธิ์ซึ่งก็ประกาศไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2565 มาตรการนี้นะครับก็เพื่อที่จะส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็สนับสนุนให้ราคาของรถยนต์รวมไปจนกระทั่งถึงรถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า BEV นะครับ Battery Electric Vehicle ให้มีราคาที่ลดลงใกล้เคียงกับราคารถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้เครื่องสันดาปในปกตินะครับเพื่อให้เกิดความต้องการซื้อแล้วก็มีการสร้างแรงจูงใจให้มีการผลิตรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับในประเทศมากขึ้น สำหรับการสนับสนุนนะครับก็จะเป็น ราคาเงินอุดหนุนที่ต่างกันนะครับในส่วนของรถยนต์ก็จะมีตั้งแต่ 70,000 บาทต่อคันไปจนกระทั่งถึง 150,000 บาทต่อคัน ส่วนรถจักรยานยนต์นะครับก็จะมีจำนวนเงินอุดหนุนอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทต่อคัน สำหรับปีงบ 65 นะครับกรมสรรพากรพิจารณาแล้วเนี่ยมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับเงินอุดหนุนตามมาตรการนี้นะครับประมาณ 5 ราย แบ่งเป็นรถยนต์จำนวน 18,100 คัน แล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์จำนวน 8,800 คัน นั่นคือที่มาของงบประมาณที่ขออนุมัติในวันนี้นะครับก็คือ 2,923 ล้านบาทเศษ แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าจะต้องมีการผลิตนะครับในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศแต่หากว่าถ้าผู้ประกอบการไม่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดนะครับกรมสรรพากรก็จะเรียกเงินคืนเงินอุดหนุนที่ได้รับการอุดหนุนไปเป็นรายคันนะครับตามจำนวนที่ไม่สามารถดำเนินการผลิตชดเชยได้พร้อมดอกเบี้ยด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการบังคับตามหนังสือสัญญาค้ำประกันโดยธนาคารที่วางไว้ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านมาตรการช่วยเหลืออุดหนุนแล้วก็การใช้ ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เรื่องที่2ครับ คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัตินะครับในเรื่องของการคืนเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่ได้นำเงินมาคืนทางราชการแล้วรวมทั้งสิ้นนะครับมี 28,345 ราย เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นประมาณ 145 ล้านบาทเศษนะครับตรงนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทางด้านกระทรวงมหาดไทยให้ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยารวมไปจนทั้งถึงกระทรวงการคลังหาแนวทางการจ่ายเงินคืนให้แก่ผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อนและสวัสดิการอื่นๆรวมทั้งแจ้งนะครับให้มีการถอนฟ้อง หรือระงับการบังคับคดีในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการดำเนินคดีเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุเนื่องจากไม่มีมูลหนี้ที่จะใช้สิทธิ์เรียกคืนได้นะครับทั้งนี้กำหนดให้มีการดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา1เดือนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับที่มีในส่วนของกระทรวงการคลังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เพราะว่า บางหน่วยงานนะครับได้มีการนำเงินนะครับมาคืนทางราชการแล้วก็บางส่วนนะครับส่งเป็นรายได้ของแผ่นดินแล้วเพราะฉะนั้นกระทรวงการคลังก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะต้องดำเนินการตามที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการอนุมัติในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน เงินกู้นะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงินทั้งสิ้น 18,447 ล้านบาทนะครับก็เพื่อที่เป็น ค่าโครงการบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2565 รอบที่ 4 นะครับของทางด้านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับสปสช.เพื่อเป็นค่าบริการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และบริการอื่นที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานบริการสถานพยาบาล ในช่วงระหว่างวันที่ 1 เมษายนจนถึง 15 พฤษภาคม 2565 อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับ การจัดหาเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์นะครับยารักษาโรควัคซีนรวมไปจนถึงการวิจัยและพัฒนารวมถึงการที่ มีการผลิตวัคซีนในประเทศด้วยนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและก็หน่วยบริการหรือสถานพยาบาลที่จัดบริการสาธารณสุขทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงผู้ให้บริการสาธารณสุขทั่วประเทศด้วยนะครับวงเงิน 18,447 ล้านบาทครับ ขอบคุณครับ
มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมานะคะ ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SME นั้น สามารถไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในต่างประเทศเพื่อเป็นการสนับสนุนการส่งออก ซึ่งที่ผ่านมาทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีกองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ให้การสนับสนุนผู้ประกอบการไปจัดงานแสดงสินค้าในต่างประเทศอยู่แล้วในลักษณะของการขายส่งนะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นงานแสดงสินค้าที่ประเทศนั้นๆจัดโดยภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนที่มีมาตรฐาน แต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้นด้วยสถานการณ์โควิด SME ต่างๆที่จะของบประมาณจากกองทุนเพื่อไปจัดอีเวนต์ในต่างประเทศก็ไม่สามารถไปจัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ SME เหล่านี้ได้มีโอกาส ประชาสัมพันธ์ตัวเองและจัดกิจกรรมทางการค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพสอดรับกับยุคดิจิทัล ในช่วงนี้ครม.ก็เห็นชอบที่จะให้โครงการ SME Proactive นั้นสนับสนุนเงินค่าสมาชิกแล้วก็ค่าประชาสัมพันธ์กับแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มออนไลน์นี้ก็อย่างเช่น Alibaba คลางวันหรือว่า Global Connect นะคะ ซึ่งงบประมาณในการสนับสนุนให้ SME ไปทำ จ่ายค่าสมัครค่าแรกเข้า ค่าสมาชิก ค่าประชาสัมพันธ์ของแพลตฟอร์มหลักๆเหล่านี้ ทางรัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนให้นะคะ ค่าใช้จ่ายตามจริงคือไม่เกิน 100,000 บาทต่อบริษัทต่อครั้ง แล้วก็ รวมไม่เกิน 6 ครั้งเพื่อใช้เป็นงบประมาณในการเข้าสู่แพลตฟอร์มตรงนั้น เพื่อจะได้ขยายตลาดลูกค้าต่อไปค่ะ เรื่องที่2นะคะก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอีกเช่นกันที่ต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนให้มีความมั่นคงในเรื่องของที่อยู่อาศัย จึงได้มีแผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี ปี 60 ถึง 79 ซึ่งในแผนพัฒนาแม่บทที่อยู่อาศัยตรงนี้ ถ้าดูเฉพาะในส่วนของการช่วยเหลือข้าราชการให้เข้าถึงบ้านและที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคง ก็จะแบ่งเป็นอีก 2 โครงการย่อยด้วยกันนะคะ คือโครงการบ้านสวัสดิการข้าราชการและโครงการ บ้านหลวง ซึ่งโครงการบ้านหลวงเนี่ยทางครม.ก็ได้เห็นชอบไปในหลักการตั้งแต่ปี 2560 นะคะว่าอยากจะให้มีการก่อสร้างบ้านหลวงเนี่ยทั้งหมด 123,000 ทั้งหมดของข้าราชการ 123,000 หน่วยค่ะ เฉพาะในส่วนของโครงการบ้านหลวงเนี่ยจะเป็น 25,000 หน่วย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจำนวน 25,000 หน่วยนั้นก็ได้มีการอนุมัติไปแล้ว 8,744 หน่วย ใช้งบประมาณ 11,000 ล้านนะคะ และได้มีการดำเนินการก่อสร้าง 3,426 หน่วย เป็นเงิน 6,486 ของส่วนงานราชการต่างๆ 12 หน่วยงานด้วยกัน และในวันนี้ครม.ก็เห็นชอบให้เดินหน้าต่อนะคะสำหรับโครงการบ้านหลวง ที่จะตั้งอยู่ในพื้นที่ซอยลือชาแขวงพญาไทเขตพญาไทค่ะเป็นงบประมาณ 75 ล้านบาท 1 อาคารรวม 79 ห้องนะคะ อันนี้ก็เพื่อจะเป็นการยืนยันว่าการดูแลข้าราชการและพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนให้มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ และเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของการดูแลเกษตรกรโคนมนะคะที่ปัจจุบันนี้ต้องประสบปัญหากับภาวะต้นทุนในการผลิตน้ำนมเพิ่มมากขึ้นครม.จึงได้เห็นชอบที่จะ ปรับนะคะราคา กลางรับซื้อน้ำนมดิบณหน้าโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมนะคะจากเดิมที่อยู่ที่ 19 บาทต่อกิโลกรัมเป็น 20 บาท 50 สตางค์ค่ะซึ่งราคา 19 บาทของเดิมนั้นก็ ไม่ได้มีการปรับขึ้นมาเป็นเวลา 8 ปีแล้วครั้งนี้ก็ขยับให้เป็น 20 บาท 50 สตางค์ซึ่งในการปรับขึ้นราคากลางรับซื้อน้ำนมดิบที่หน้าโรงงานตรงนี้ก็แปลว่าตัวโรงงานก็จะไปรับซื้อน้ำนมจากเกษตรกรโคนมในราคาที่สูงขึ้นนะคะก็จะเป็นการดูแลเกษตรกรให้สามารถ มีรายได้ที่ครอบคลุมถึงต้นทุนการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นและมากไปกว่านั้นนะคะทางกรมปศุสัตว์โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะจัดทำโครงการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอื่นๆต่อไปเพื่อที่จะเป็นการดูแลเกษตรกรกลุ่มนี้ให้ทั่วถึงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้ครม.ได้เห็นชอบรับรองวัดคาทอลิกเป็นวัดคาทอลิกตามกฎหมายจำนวน9วัดนะคะได้แก่วัดศิลป์มหาสนิท วัดแม่พระกุหลาบทิพย์วัดนักบุญโทมัสอัครสาวกวัดพระเมตตาวัดพระแม่แห่งมวลชนนานาชาติวัดพระแม่ปฏิสนธินิรมนวัดนักบุญมอนิก้าวัดนักบุญยอแซฟกรรมกรและวัดพระแม่มหาการุณนะคะโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้นะคะสำหรับการรับรองวัดคาทอลิกนะคะจะเกิดประโยชน์ก็คือมีความมั่นคงด้านศาสนาจักรเนื่องจากวัดคาทอลิกเป็นองค์ประกอบหลักและเป็นศูนย์รวมของการประกอบศาสนกิจและพิธีกรรมของศาสนาคริสต์นะคะ แล้วตามหลักศาสนบัญญัติการรองรับวัดคาทอลิกก็จะทำให้วัดสามารถคงอยู่และสร้างความเชื่อมั่นแก่คริสตศาสนิกชนได้และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐเพื่อดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะเช่นโครงการเงินอุดหนุนกิจกรรมบูรณะศาสนสถานยังมีเรื่องสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีหรือการหักลดหย่อนต่างๆนะคะโดยวัดคาทอลิกนะคะจะได้รับการยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและประชาชนจะได้รับประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีที่จะบริจาคเงินให้แก่วัดได้ด้วยค่ะ เรื่องถัดมานะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบให้ประเทศไทยนะคะสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 46 นะคะพร้อมทั้งเห็นชอบกรอบวงเงินในการจัดประชุมก็คือ 350 ล้านบาทและมอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกลงนามในหนังสือแจ้งความประสงค์ในการที่จะเสนอเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งที่ 46 สำหรับแผนงานที่วางไว้นะคะหากไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ 46 ก็จะจัดในช่วงมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2566 นะคะเบื้องต้นก็คาดว่าจะจัดการประชุมที่กรุงเทพมหานครการจัดการประชุมครั้งนี้นะคะก็จะส่งเสริมบทบาทของไทยในการเป็นผู้นำการดำเนินการภายใต้กรอบอนุสัญญามรดกโลกและรวมถึงจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์ความรู้เพิ่มโอกาสถึงการเข้าถึงโครงการกิจกรรมข้อริเริ่มใหม่ๆนะคะอีกทั้งก็ยังเป็นการโอกาสในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากโควิดอีกด้วยนอกจากการที่จะการจัดการประชุมที่ผ่านมานะคะก็จะมีคนเข้าร่วมประมาณ 2,300 คนก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรมที่พักท่องเที่ยวแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีกด้วยค่ะ เรื่องถัดมาค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบให้การช่วยเหลือทางการเงินแก่กัมพูชาสำหรับโครงการปรับปรุงถนนหมายเลข 67 ช่วงเสียมราชอลองเวงจวมสงำนะคะหรือ NR 67 และอนุมัติให้สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านหรือสพพนะคะได้ดำเนินการตามขอบเขตของโครงการโดยการให้ความช่วยเหลือนะคะจะแบ่งเป็นการให้วงเงินกู้จำนวน 983 ล้านบาท ให้สำนักงบประมาณจัดสรรงบประมาณนะคะเพื่อปล่อยกู้ปี 67 ถึง 69 จำนวน 491 ล้านบาทหรือ 50% ของวงเงินของโครงการนะคะและส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็ให้สบพนะคะดำเนินการกู้จากสถาบันการเงินในประเทศต่อไปนะคะทั้งนี้ก็จะมีเงื่อนไขนะคะว่าในการให้เงินกู้แก่กัมพูชาเนี่ยจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆภายใต้โครงการ ต้องซื้อจากไทยนะคะไม่น้อยกว่า50%ของสัญญาและต้องให้ผู้รับเหมาก่อสร้างวิศวกรที่ปรึกษาจากไทยเป็นผู้ดำเนินโครงการด้วยซึ่งจะช่วยส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าวัสดุและอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆตลอดจนสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยนะคะไปทำงานในต่างประเทศและเป็นการกระจายรายได้โครงการสู่ผู้ผลิตวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างของไทยอย่างน้อย50%ของโครงการนะคะ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการก่อสร้างนี้ก็จะเป็นการพัฒนาโครงการปรับปรุงถนนหมายเลข 67 นี้นะคะทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาตามเส้นถนนนี้นะคะประมาณ 50,000 กว่าคนหรือ 10,000 กว่าครอบครัวในจังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดเสียมเรียบหรือเสียมราชนะคะซึ่งเป็นจังหวัดที่ตั้งของนครวัดนครธมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะสามารถมาใช้บริการสถานสาธารณสุขแล้วก็มาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นการ มีเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีสานใต้นะคะจากบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเป็นกลุ่มแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพราะว่าเสียมเรียบหรือช่องสงามนี้นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ จากช่องสงามข้ามไปที่เสียมเรียบนี้นะคะก็ใช้ระยะทางแค่ประมาณ130กว่ากิโลเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเราก็สามารถไปดูนครวัดนครธมได้แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ไทยให้การสนับสนุนแก่กัมพูชาค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องการแต่งตั้งค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบเรื่องแต่งตั้งดังนี้ค่ะ นายกุลิศสมบัติสิรินะคะ ต่อระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของปลัดกระทรวงพลังงานค่ะ นายวิบูลย์วงศ์สกุลค่ะดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค นายชีระวงศบุรณะนะคะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การจัดการน้ำเสีย นางสาววิริยาเนตรน้อยค่ะดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการกพร ร้อยตำรวจโทหญิงสุทธิมาพิพัฒน์พิบูลและนายสุวัฒน์เอื้อเฟื้อค่ะดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการกพ นางสาววรวรรณพิคามินค่ะดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นายวิรศักดิ์ทิพย์มนเทียนค่ะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติแล้วก็มีการแต่งตั้งของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะประเภทบริหารระดับสูงจำนวนทั้งสิ้น37รายค่ะ เดี๋ยวรายชื่อจะส่งให้อีกทีนึงนะคะแล้วก็นายวิรัต ทัชสลิงคาสกุลนะคะดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน และสุดท้ายนี้ค่ะตำแหน่งข้าราชการการเมืองนะคะนางสาวทิพานันท์สิริชนะดำรงตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวนี้ก็เชิญพี่อ้นเลยนะคะ
ค่ะ ได้ยินไหมคะก็ขออนุญาต กราบสวัสดี สื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ขอ สวัสดีทีมโฆษกทุกท่านด้วยรวมถึงท่านโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะก็วันนี้เป็น วันแรกที่ได้มี ผลการประชุมครม.ออกมานะคะ หลังจากนี้ในส่วนของการดำเนินงานจะเป็นยังไงต่อไปก็ขออนุญาต ขอคำแนะนำจากทางทีมโฆษกรัฐบาลนะคะรวมถึงท่านโฆษกก็จะได้มีการมอบหมายงานในการดำเนินการต่อไปยังไงก็ ในโอกาสถัดไปก็ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งตัวแทนในการที่จะสื่อสารผลงานของทางรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะในขอบเขตของหน่วยงานใดถ้าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ขอบคุณนะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากสื่อมวลชนนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบ ให้ผมเป็นตัวแทนในการตอบคำถามนะครับ มี2คำถามนะครับคำถามแรกก็คือคำถามเกี่ยวข้องกับทางด้านนายกรัฐมนตรีนะครับกับการดำรงตำแหน่งในเรื่องของ ระยะเวลา8ปีนะครับในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับข้อเท็จจริงก็คือว่าทางด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีการส่ง ให้กับทางด้าน ส่งคำร้องนะครับเนี่ยให้กับทางด้านศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา คราวนี้จากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องพิจารณานะครับก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับถ้าไม่รับเรื่องก็สามารถดำเนินการในส่วนของที่เป็นปัจจุบันโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นต่อเนื่องไปนะครับในการทำหน้าที่ แต่หากมีการรับเรื่องนะครับในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญ สิ่งแรกที่คิดว่าคงต้องดำเนินการก็คือรัฐบาลอาจจะต้องมีการส่งคำชี้แจงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ส่วนที่2ก็คือว่าหากการพิจารณานะครับมีการให้ทางด้านนายกรัฐมนตรีต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้ก็หมายความว่าทางรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับก็รักษาการแทนและก็ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับครม.เป็นปกติ โดยในคณะรัฐมนตรีก็ยังมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในคณะด้วยเนื่องจากท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับแต่หากในกรณีที่ไม่สั่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ดำเนินการหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยนะครับสิ่งที่ทางสื่อมวลชนสอบถามมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในส่วนของฝ่ายการเมือง เพราะฉะนั้นในส่วนของฝ่ายการเมืองเองก็ดีรวมไปจนกระทั่งถึงฝ่ายประจำที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ไปตามปกติทุกอย่างนะครับเพราะการพิจารณาและก็การวินิจฉัยของศาลเนี่ยจะไม่กระทบนะครับส่วนใดๆในส่วนของการบริหารราชการในปัจจุบันนะครับ คราวนี้แนวทางการพิจารณาต้องบอกว่าในที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดคุยกันหลายส่วนนะครับทั้งในส่วนที่ เห็น แตกต่างกันไปนะครับจากรัฐธรรมนูญที่ได้มีการพูดถึงทั้งในส่วนของที่เป็นปี 2557 รวมทั้งไปถึงปี 2560 ด้วย ตรงนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า แนวทางการพิจารณาเนี่ยนะครับมองได้ออกมาเป็น3รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1ก็คือถ้าเริ่มนับจากการที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกนั่นคือเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 ตามมาตรา 19 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2557 แล้วเนี่ยก็จะครบ 8 ปีในวันที่ 23 สิงหาคม 2565 แนวทางการพิจารณาที่ 2 ก็คือถ้าเริ่มนับจากการเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 คือเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2562 แล้วตามมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 วาระครบ 8 ปีก็คงจะไป ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2570 แนวทางสุดท้ายนะครับก็คือถ้าหากเริ่มนับ จากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญวันที่ 6 เมษายน ปี 2560 เพราะว่ามีบทเฉพาะกาลนะครับในมาตรา 264 ที่ให้ครม.เก่าเริ่มเป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่นี้นะครับซึ่งก็จะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบ 8 ปีในวันที่ 5 เมษายน ปี 2568 เพราะฉะนั้นก็คาดว่าน่าจะอยู่ใน 3 แนวทางนี้นะครับที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ทุกอย่างนะครับก็อยากที่จะให้เป็นในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญที่จะพิจารณาแล้วก็วินิจฉัยนะครับซึ่งเมื่อในส่วนที่ท่านนายกได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าท่านยินดีนะครับที่จะ ให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยขอให้ ประชาชนทุกคนนะครับ ได้ เคารพในส่วนของกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำวินิจฉัยของศาลที่ถือเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ถ้าทุกคน มองภาพนะครับในการที่จะเดินหน้าจากนี้ไปในลักษณะดังกล่าวโดยหลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะต้องเผชิญหน้าหรือนำแนวทางความคิดเห็นของส่วนตัวนะครับมาเป็น ข้อสุดท้ายที่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆท่านนะครับได้ รอคำวินิจฉัยและการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ส่วนเรื่องของการทำงานก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับก็มีแนวทางอย่างที่จะปฏิบัติซึ่งวันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบในประเด็นนี้ด้วยแล้ว คำถามที่2นะครับจากสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของอควาเรียมหอยสังที่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งก็มีการดำเนินการก่อสร้างมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับและปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ นะครับมีการสอบถามมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่าจะมีการตรวจสอบติดตามเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการตรวจสอบมานะครับ หลายส่วนแล้วนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งก็มีทางด้านอาชีวะนะครับเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของ เรื่องหรือว่าเป็นเจ้าของงานการก่อสร้างในครั้งนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ในช่วงแรกนะครับที่มีการเบิกจ่ายกันไปอาจจะ ในการศึกษาไม่ครบถ้วนในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับการจัดเป็นอควาเรียมทั้งหมดนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีลำดับขั้นตอนการพิจารณาการเพิ่มงบประมาณการพิจารณาแนวทางในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับอควาเรียมเป็นส่วนงานอื่นๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องให้ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปหารือเพื่อหาข้อสรุปนะครับแล้วก็ย้อนดูในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นการแก้ไขรวมไปจนกระทั่งถึงการสอบถามถึงความคิดเห็นต่างๆนะครับกับประชาชนในพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นคงต้องมีการหารือกันแล้วก็ให้เป็นไปตามระเบียบราชการทุกประการนะครับทั้งหมดเป็นสรุปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้แล้วก็คำถามจากสื่อมวลชนครับ